ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ถ้าคุณได้ผ่านเข้ามาเจอคลิปในวันนี้ของแม่หมอนะคะ แม่หมอจะหยิบไพ่ขึ้นมาให้กับดวงชะตาของคุณเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นในวันนี้ มีสิ่งใดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากจะสื่อสารมาถึงดวงชะตาของคุณตอนนี้บ้าง ไพ่ที่คุณได้ โอ้โห นะคะ ไพ่หนึ่งใบที่แม่หมอตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเทวดาประจำตัวทุกๆท่านนะคะ ได้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอัศจรรย์มากๆ ท่านหมายความว่าอย่างไร ท่านบอกว่า ถ้าคุณได้เข้ามาเจอคลิปในวันนี้ แล้วคุณตั้งจิตอธิษฐานขอพรอย่างแน่วแน่ตั้งใจ คุณมีโอกาสที่จะได้รับพรนั้น สมดังใจปรารถนาจะเกิดขึ้นเป็นจริงในเร็ววันฉับพลันทันใจ อย่างที่คุณรอคอยอย่างแน่นอน อย่างที่คุณอธิษฐานจิตไว้อย่างแน่นอน 100% ถ้าคุณเชื่อเช่นนั้น ขอให้ทุกๆท่านน้อมรับคำทำนายและตั้งจิตอธิษฐานขอพรไว้ได้เลยนะคะ